ทำตามความรักหรือทำตามความฝันคะ
ความรักค่ะ
ความฝันนะผม
ทำตามความฝันค่ะ
ความฝันครับ ความฝันครับ ทำตามความรักครับ
ความรักค่ะ
ทำตามความฝันค่ะ
ทำตามความรักดีกว่าค่ะ
ความฝันค่ะ
ทำไมถึงทำตามความฝันล่ะครับ
เพราะว่าฝันไว้ก็ต้องไปให้ถึง
ไอ้สุดยอดมาก
ความฝันที่เราฝันไว้เนี่ยเราสามารถไปต่อได้ในอนาคตกับสิ่งที่เราหวังไว้
ถ้าเราได้ทำตามความรักแล้วเราจะทำแล้วเรามีความสุขครับ
หนูมีความฝันที่อยากเป็นนักกีฬาทีมไทยนั่นเองค่ะ หนูอยากไปต่างประเทศมาก
นักกีฬาในดวงใจของเราคือใครครับ
ลิโอเนลเมสซี่ครับผม
บูมชุติมาดีค่ะ
ชอบการนาโชค่ะ แต่ว่าถ้าในโรงเรียนนี้ก็ชอบมาร์คเบอร์ 10ค่ะฝากบอกด้วยนะคะ
แล้วเคยตีแบดไหม
เคยค่ะ
เคยตีครับ
แล้วตีบ่อยไหม
ๆตีแบดบ่อยมากค่ะ เป็นกิจวัตรประจำวันกับเพื่อนๆเลย
สมมติว่าเราได้แข่งแบดเนี่ย เราอยากได้เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไร
อยากได้ยานอวกาศครับผม
แท็กเตอร์ค่ะ
แทรกเตอร์เลยเหรอ คือทำไมบ้านเราทำไมเกษตรกรหรือว่า
ไม่รู้ค่ะตอบไปงั้น
อยากได้แอร์ Haier ค่ะ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันเย็นหนูอยากเย็นกว่านี้ แอร์ที่บ้านมันพังแล้วอ่ะพี่หนูอยากได้ใหม่
เพราะอากาศมันร้อนเหรอฮะ
ชายร้อนค่ะ
แล้วรางวัลใหญ่ปีนี้รู้ไหมครับว่ามันคืออะไร
ไปมาเลเซียหรือเปล่าคะ
เฮ้ย เราอยากไปไหม
อยากไปครับ
ไปทำอะไร
ไปกินแซลมอนครับ
อยากไปมาก คือหนูอยากไปต่างประเทศอ่ะ คือถ้าไปมาเลเซียนี่น่าจะได้แบบหลายภาษาเนาะ แล้วก็ได้เพื่อนใหม่ ๆ ด้วย
โอ้ยอยากไปมากเลยค่ะพี่หนูแบบว่าอาหารการกินเขาเนาะวัฒนธรรมแล้วก็อยากจะเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมีอะไรอยากจะบอกกับโรงเรียนคู่แข่งที่ต้องมาเจอโรงเรียนเราฮะ
กระซิบได้ไหม หอวังนนท์คนใส่ใจ number one แน่นอนค่ะ มาสู้กัน Haier ทีมไทยไปได้ไกลกว่าเดิม